ปัญหาเยอะชะมัดเลยอยู่ที่อื่นก็ได้วะ
จะไปไหน
อุ้ย
จับตัวไว้เลย
เดี๋ยว
ผมตัวเลยเว้ยอย่าให้หนีรอดไปได้
เดี๋ยว
อะไร
พี่เวก ผมว่าใช้วิธีนี้มันดูอุจจาระไปนะ
เอ้าแล้วใครเป็นคนคิดล่ะ
จากใครแล้วก็พี่ไง
เป็นความจริงแล้วไม่ต้องพูดมากวิธีนี้เป็นวิธีป้องกันการหลบหนีที่ดีที่สุด
เดี๋ยว อย่าเพิ่งพูดกันได้ไหม
อะไร
น้ำลายมันกระเด็นว่ะ
พวกเราขอยื่นคำขาดให้นายขอลมเพแต่งงานเดี๋ยวนี้
แต่งงานกับลมเพเนี่ยนะให้ตายก็ไม่แต่ง บอย
ไอ้นัท เอ็งฟังให้ดีนะเว้ย ข้ามีข้อเสนอให้เอ็งเนี่ยยอมรับลมเพเป็นเมียเดี๋ยวนี้
ถูกต้อง
ไม่งั้นแล้วก็ เอ็งจะต้องถอยเป็นคนต่อไป
เดี๋ยวอุบัติเดี๋ยวอุบัติเดี๋ยวอุบัติ
ไอ้นัทนายฟังให้ดีนะพวกเราในซอยเนี่ยลงความเห็นกันแล้วว่านายต้องแต่งงานกับลมเพเท่านั้น
ใช่
มิเช่นนั้นนายจะต้องโดนตัด ความสัมพันธ์ทั้งหมดแล้วถูกขับไล่ออกจากซอยนี้
ออกไปตัดเลยไม่อยากอยู่แล้วซอยเนี่ยปล่อย
พี่นัทครับ ก่อนที่พี่นัทจะไปเนี่ยผมว่าพี่นัทเนี่ยน่าจะจับท้องลมเพนะเผื่อว่าสัมผัสของเด็กในท้องเนี่ยทำให้พี่นัทใจอ่อนได้
จับเลยนี่จับเลยนี่จับเลยดิ
ไม่จับ
ทำไมล่ะลมเพทำไมไม่ให้พี่นัทเขาจับท้องล่ะ
ก็ของลมเพลมเพไม่ให้จับ
ทำไมไม่ให้จับหรือว่าซ่อนอะไรไว้ในท้อง
ใช่
เอางี้ไหมเอางี้ไหม
เอาไง
ถ้าจะให้ผมยอมรับนะผมต้องจับท้องลมเพก่อน
จริงๆแล้วผมว่าทุกคนเนี่ยน่าจะจับท้องของลมเพนะผมว่าเด็กจะชอบ
ใช่ใช่ใช่ จับท้องลมเพผมถึงจะยอมรับ
ไม่ให้จับไม่ให้จับไม่ให้จับ
จับเดียว ไป ไม่จับเลยไปเลย
ยังไง ยังไงเนี่ย ยังไง
พอทุกคนเลย กดดันลมเพทำไมลมเพทอดก่อนกำหนดอ่ะ ลมเพลำลูกแม่ไม่ต้องโกรธพวกป้าพวกน้าพวกอาหรอกนะลูกเดี๋ยวแม่พาลูกกลับบ้านมาทุกคนทุกคนทุกคน เหมือนกันเลยค่ะคุณพ่อ ขาวเจ้าเหมือนกันเลยดูคุณน้องดอกดูสิ
นั่นมันหมอนไม่ใช่เด็ก
ลมแพ้คลอดลูกเป็นหมอน สวรรค์ สวรรค์ทำไมถึงกลั่นแกล้งลมเพ
เอาเข้าไปนี่ ลมเพแถไปแถมาอย่างเงี้ยเจ็บไหมสีข้างอ่ะ
นิดหนึ่ง แต่ลมเพ ทนเพื่อลูก
เอาเข้าไป
ลมเพไม่ตั้งใจจ จริงๆนะ ที่ลมเพทำทุกอย่างอ่ะก็เพื่อให้พี่นัทเลิกเจ้าชู้แค่นั้นเองลมเพไม่ตั้งใจโกหกทุกคนจริง ๆนะคะ
โกหกว่าท้องเนี่ยไม่ทำเกินไปหน่อยเหรอลมเพ
ใช่
ก็ลมเพเห็นในละคร เวลาตัวร้ายบอกว่าท้องทีไรพระเอกก็เชื่อทุกทีลมเพก็เลยลองบ้างอ่ะ
ดีเนอะแทนจะเลียนแบบนางเอกกลับกลายไปเลียนแบบนางร้ายแบบเนี้ยมีหัวคิดบ้างหรือเปล่า
ใช่ แล้วไม่เคยดูละคร แล้วไม่เห็นเหรอว่าตอนจบเนี่ย พระเอกเขาก็ต้องได้กับนางเอก
ดูละครไม่เคยจบสักที
แบบนี้เขาเรียกว่าฟังไม่ได้สับจับมากระดึบ
กระเดียด
เอาเป็นว่าผมบริสุทธิ์ทีนี้เชื่อยัง แล้วคราวนี้ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าใครจะเป็นคนรับผิดชอบ ที่ส่ง message ไปหาสาวๆผมจนผมโดนตบ แล้วก็โดนเลิกคบใครครับ
พี่เนี่ยแหละครับที่ต้องรับผิดชอบ
อ้าว
ก็พฤติกรรมของพี่เนี่ยทำให้คนอื่นเขาคิดไปทางนั้น พี่นัทฟังผมนะ ถ้าพี่นัทเนี่ยมีผู้หญิงเยอะแยะแค่ไหนนะ มันก็เป็นแค่ความอบอุ่นแบบผิวเผินฉาบฉวย ถ้าพี่นัทเนี่ยอยากได้ความอบอุ่นที่ลึกซึ้งไปถึงจิตวิญญาณนะ พี่นัทต้องมีตัวจริงเสียงจริงสักที จริงไหมต้นข้าว
ดีใจจังเลยเลือกคนไม่ผิดเนี่ย
ดีใจจังเลยเนี่ย อ้าว
ไม่เห็นเหมือนแฟนเราเลยจะเป็ด
นั่นน่ะสิ หันหน้าไปเห็นที่ไรนะ เพลียทุกทีเลยอ่ะ เข้าบ้านมาพี่หัดไปถูบ้านป่ะ
ใครเพลียกันแน่ ถูบ้านทั้งวันนี้ใครเพลีย ใครเพลีย โอ้โห ตายแม่เฮ้ยแม่
เฮ้ยพี่นัทจริงๆแล้วเนี่ยพี่นัทกับพี่ลมเพก็ ดูเหมาะกันดีนะครับ
เฮ้ย
ใช่
นะเอาเลย
เดี๋ยวลมเพจะทำให้พี่นัทอบอุ่นลึกซึ้งและก็ซาบซ่าเองจ้า
ไม่ยุ่งเลยไม่ต้อง
ไม่ต้องมาใกล้
กรรมการซอยเหรอ
ถูกต้องแล้วพระอาทิตย์ เพราะซอยเฮฮาของเราเนี่ยมันต้องมีการพัฒนา เพราะฉะนั้นมันต้องมีคนคอยเป็นปากเป็นเสียงแทนคนในซอย คอยจัดการเรื่องนู้นเรื่องนี้
ใช่
และพี่ก็เห็นแล้วว่า ไม่มีใครเหมาะสมเท่ากับพระอาทิตย์
พี่พูดเวอร์ไปแล้ว ผมไม่ได้เหมาะสมอะไรขนาดนั้นหรอก
โอ้พี่พระอาทิตย์ พี่เนี่ยนะครับ ทั้งเก่งทั้งฉลาด ภาษาอังกฤษก็ได้ ภาษาไทยก็คล่อง แล้วที่สำคัญนะครับ พี่หล่อมาก พี่เหมาะที่สุดเลยครับ ที่จะเป็นกรรมการของชาวเฮฮา
นี่น้องติ๊ดไม่ต้องเอาความจริงมาพูดขนาดนั้นก็ได้นะ พี่รู้ว่าพี่หล่อและสุดยอดที่สุดแต่อย่าเลย
อย่าบอกนะครับ ว่าพี่เนี่ย จะไม่ยอมเป็นกรรมการให้กับพวกเราอะ
อย่าชักช้าแล้วรีบเอาใบสมัครมาเลย ผมโอเคแต่ตอนนี้บอกว่าผมหล่อแล้วแหละ
เอาเลย
หยุดเลยหยุด เลย หนึ่งเดียวที่จะเป็นกรรมการในซอยเฮฮาของเราก็มีเพียง ต้นข้าวเท่านั้น
เพราะว่าพี่ต้นข้าวเป็นคนที่สวยฉลาดปราดเปรียวและที่สำคัญมีหัวธุรกิจ
นี่ฉันไม่บังคับให้ทุกคนพูดชมฉันเลยนะ
อ๋อเหรอครับมีหัวธุรกิจเนี่ยแสดงว่าขี้งกน่าเลือกใช่ไหม
ใช่ ใช่ เขาเรียกว่ารู้จักมองหาช่องทางธุรกิจไงกลยุทธ์ทางการตลาดอะไรประมาณนี้ต่างหากแล้ว
อ๋อ กลยุทธ์ทางการตลาดที่แปลว่าหลอกเอาเงินคนอื่นมาเป็นของเราแบบแนบเนียนใช่ไหม
ใช่ใช่ อยากพูดอะไร
ไม่ต้องเถียงกันดีกว่าครับผมว่านะครับยังไงพี่พระอาทิตย์ของผมเนี่ยก็เหมาะที่สุดครับที่จะเป็นกรรมการซอย
ไอ้ติ๊ก ก็เป็นน้องชายฉันปะเนี่ยทำไมไม่เข้าข้างฉันฮะ
โธ่พี่ต้นข้าวผมเนี่ยนะรู้จักพี่มากกว่าใครในซอยทั้งหมดเลยแล้วถ้าเกิดพี่ได้เป็นกรรมการขึ้นมาเนี่ยนะโอ้โหรับประกันเลยครับ
เป็นไงอะ
จากซอยเฮฮาครับเปลี่ยนเป็นนรกอเวจีนะ
นี่ โซ่อยู่ข้างนี้ ติ๊ดจะเป็นศัตรูกับโซ่หรือ
โซ่จ๋ารักระหว่างรบ รักข้ามค่ายรักไร้พรมแดนนี่เคยดูละครช่อง7เปล่าเรื่องเหนือมนุษย์อะที่ผีดูดเลือดเป็นแฟนกับคนไงทำไมติ๊ดกับโซ่จะเป็นแฟนกันไม่ได้อะ
หาว่าโซ่เป็นผี
ช่วยด้วย สาวๆครับเปิดตาให้กว้าง
ครับ
เปิดใจให้มันสว่างขึ้น
ครับ
อย่าใช้อารมณ์เหนือเหตุผลแล้วท่านก็จะได้รู้ว่าคนที่เหมาะสมที่สุดนี่ก็คือพระอาทิตย์ครับใช่
แต่ยังไงยังไงพวกเราก็จะเลือกต้นข้าวเท่านั้น
แต่เราจะสนับสนุนพระอาทิตย์
พระอาทิตย์พระอาทิตย์
ต้นข้าวต้นข้าว
พระอาทิตย์พระอาทิตย์
ต้นข้าวต้นข้าว
พระอาทิตย์พระอาทิตย์
พระอาทิตย์พระอาทิตย์
วี บึ้มฮุเล่ฮุเล่ฮุเล่ฮ่าฮ่าฮุล่าฮุล่าฮุล่าเฮ้เฮ้ใครสวย
ต้นข้าว
ใครเก่ง
ต้นข้าว
ใครเจริญ
ต้นข้าว
เลือกใคร
ต้นข้าว
วี
มาเลย
บึ้มพี่น้องครับ
ครับผม
ช่วยเลือกต้นข้าวเบอร์2
ถูกต้องครับ เลือกผู้หญิงเป็นกรรมการซอยครับบอกตกครับ
เลยทั้งร้อยมีแต่รวย
ใช่เลยครับ
นี่ค่ะเบอร์2นะคะเบอร์2นะคะ
นี่นะคะนี่นะคะ
ให้ต้นข้าวอาสาพัฒนาซอยของเรานะคะ
ขอบคุณพี่ป้านะอาทุกคนมากเลยนะคะอย่าเลือกต้นข้าวเพราะว่ารักต้นข้าวนะคะให้เลือกต้นข้าวเพราะว่าเรารักลูกผู้หญิงด้วยกันค่ะ
น้องต้นข้าวครับ
พวกเรา3คนขอค่าแรงด้วยครับ
ค่าแรงเหรอ
ครับผม
นี่นะคะ
ไอ้เฮได้กันแล้วพวกเรา
ได้ฮะ
หลบไปเลย
ไปไหน
หลบไปก่อนหลบไป
หลบไป หลบไปเลย
ในเมื่อได้เงินแล้ว รอสักครู่ครับพ่อแม่พี่น้อง พบกับการแสดงชุดต่อไป
เย้ บึ้มเร่เร่ เฮฮาฮาละละละเฮเฮใครล่ะพระอาทิตย์ใครเก่งพระอาทิตย์ใครเจริญพระอาทิตย์เลือกใครพระอาทิตย์ บึ้มบึ้มพี่น้องครับ เลือกผู้ชายเป็นกรรมการซอยครับ
เฮ้ยทั้งเลยมีแต่เจริญ
สวัสดีครับสวัสดีครับเรื่องพี่พระอาทิตย์เบอร์หนึ่งครับรับรองนะครับมีอนาคตแน่นอนครับผมซอยของเราเนี่ยนะครับ
ใครอยากจะถ่ายรูปกับพระอาทิตย์ก็เชิญเลยนะครับเชิญเลยนะครับ
ถ่ายรูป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 
นี่ให้พี่สามคนทำแบบนี้อ่ะไม่มีจรรยาบรรณเลยอ่ะแต่กี้ยังอุตส่าห์มาช่วยเราหาเสียงพรรคเราอยู่เลยอ่ะนี่ไปช่วยเราคู่ศัตรูของเราได้ไง
อ้าวลมเพใครจ้างเราเราก็ทำหมดแหละ
แล้วพวกพี่อยู่ข้างใครอ่ะ
ใครให้เงินเราเราก็อยู่ข้างเขานะ พ่อแม่พี่น้องครับ
ครับ
อยากมีกรรมการที่ดีทำให้ซอยเราเจริญอย่าลืมครับ เลือกเบอร์หนึ่งพระอาทิตย์
เย้
โอเค
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งขอบคุณมากครับ
เบอร์สอง
ครับครับ นี่แล้วนี่ต้นข้าว งานนี้ผมชนะอยู่แล้ว ต้นข้าวยอมแพ้เถอะนะ เชื่อผม
เบอร์หนึ่งครับ
เบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่งนะครับ
จับยัง
เบอร์หนึ่งนะ
หมดแล้วนะ
เบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่งนะครับ
อย่าลืมนะครับรับประกันครับ
โอ้โหเบอร์หนึ่งนะครับ
Too much, so much, very much.
พวกผู้ชายอ่ะเห็นแก่ตัวค่ะ
บัดดี้หมายเลข
love scene นางเอกเขาหลับวอนผู้กำกับอย่าเพิ่งสั่ง cut action จะย้ายไปอยู่บางรักออกจากบ้านเดิมที่อยู่บาง
เด็กๆ